กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคามติดตามไปในทุกแห่งเกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง
เผยแผ่ช่วยเหลือ ว่ากันไป
ครับ
ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลืออะไรเงี้ยว่ากันไปในพุทธประวัติก็มีช่วยอย่างเยอะแยะ คือถ้าพระเรารู้ว่าเราบวชมาคำถามนะ บวชมาทำไม
อืม
ไปบวชที่ว่าอาตมาถามก่อนนะ
จะบวชทำไม
บวชทำไม ใช่ บวชแล้วนั่งกรรมฐานไว้ไหม
อืม
ถามก่อนเลย วัตถุประสงค์ในการบวชคืออะไร
อืม
คือถ้าเราสนทนาแล้วเราไม่เห็นทิศทางแนวโน้มตอบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งเราก็เอาไว้ก่อน เพราะเรามันเป็นเราตัวพระอุปัชฌาย์เนี่ยมันเป็นประตูเปิดเข้าสู่ศาสนา
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่สกรีนไม่สำรวจตรวจสอบไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเนี่ยอาจารย์
เหมือน
มันก็กลายเป็นเสี้ยนหนามพระศาสนา
เรารับโจรเข้าบ้าน
ก็แล้วแต่เป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าเรารับคนดีๆมามันก็กลายเป็นบุญกับพระศาสนา
อืม
เพราะนั้นหน้าที่ที่รับผิดชอบมันสำหรับอาตมามันเป็นการแบกมาก เพราะว่าเราจะต้อง คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะ
ครับ
แอนตี้ต่อต้านหรือประทุษร้ายเราก็ได้
ครับ
ถ้าคนเข้าใจก็ดีไป
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจไงอาจารย์
อืม
ดังนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันน่าเป็นห่วง มากอาตมามองว่าศาสนาของเราเนี่ยมัน อาตมาว่ามองนะ
ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤต ถ้าพระสงฆ์เราเนี่ยจริงๆสิ่งที่อาตมาทำนะ
ครับ
ที่เล่าให้อาจารย์ฟังเนี่ยไม่มีอะไรใหม่ เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนเอาไว้แล้วทั้งนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเอาไว้แล้วทั้งนั้น
ใช่ใช่
เราเพียงแต่นำมาประพฤติปฏิบัติ
ครับ
แค่นั้นพอนำมาประพฤติปฏิบัติ สิ่งดีๆทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นมันเองอาจารย์ ก็ อาตมาสุดท้ายสรุปสุดท้ายก็ได้ประเด็นแค่ว่า เรา วิปัสสนาเปลี่ยนชีวิตของอาตมามาเป็นแบบเนี้ย
อืมสาธุ
มาทำให้อาตมาคิดแบบนี้
สาธุ
แล้วอาตมาไม่ได้คิดอาตมาทำด้วย
อืมไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวทำด้วย
โอ้โหอาจารย์ไปดูตามเพจอาตมาเพจว่าโพธินิมิตของอาตมาเพจของอาตมาจะมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตแดงศีลวัฒโน
อืม อืม
ถ้าเพจนี้คือเพจอาตมาเพราะคนสร้างเพจว่าโพธินิมิตหลายคน
อืม
แต่ถ้ามันมีเพจคำว่าเพจทางการนะ วัดโพธินิมิตเพจทางการนั่นคือของอาตมา
อืม
จะมีรูปเจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตแดงอยู่หน้าเพจ
อืม
นั่นคือของอาตมาไปดูกิจกรรมของอาตมาในเพจไปดูใน Facebook ของอาตมา Facebook อาตมาไม่ใช่แบบโอ้โหแบบที่คนเขาใช้กันนะ มีแต่กิจกรรม จริง
อืม
มีแต่กิจกรรม อะไรที่เราทำเราอะไรเพราะอาตมาใช้พวกนี้เพื่อประชาสัมพันธ์
อืม
เท่านั้นไม่ได้เล่นอะไรที่มันไม่เป็นแก่นสารไม่ใช่
อืม
เพราะอะไรเพราะคือมันเป็นช่องทางเดียวสำหรับอาตมาที่ จะบอกคนทั่วไปได้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่
เพราะธรรมะคือหน้าที่
ใช่
หน้าที่คือธรรมะ
แล้วคุณก็สามารถพิสูจน์อย่างอาจารย์เนี่ยคุยกับอาตมา
อืม
ก็ฟังเอาไว้ไม่ได้เชื่อก็ไปตรวจสอบจากนู่น
อืม
จะให้ดีก็ไปที่วัด
อืม
ในวันที่เรามีกิจกรรม
อืม
หมายถึงว่าอย่างเช่นอาตมาสอนธรรมศึกษาทุกวันเสาร์ก็ไปดูที่สอนจริงไหม
อืม
อย่างเงี้ย สวดมนต์ทุกวันเสาร์ก็ไปดูว่าสวดจริงไหมก็ไปดูเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นทุกวันอาทิตย์ปฏิบัติธรรมด้วย
อืม อืม
ทุกวันนี้นะก็สำหรับคนที่เขาอยากปฏิบัติวิปัสสนาจริงๆเลยก็วันอาทิตย์
ครับ
อย่างเงี้ยก็มันก็แรกๆก็เหมือนพระเจ้าโยม
อืม
พระเจ้าสอนครั้งแรกมี5 คน
ใช่ บางครั้งเสด็จไกลๆแค่คนเดียวก็ไป
ใช่ เมื่อเรามองพระเจ้าเป็นที่ตั้งเอาเป็นที่พึ่งอะนะ เราจะทำงานศาสนาด้วยความสบายใจ บางคนใจตกนะเห็นคนมา 2-3 คนใจตกใจเสียไม่อยากจะทำอย่าไปคิดอย่างนั้นพุทธเจ้ายังไม่คิดเลย
ครับ
นะ มีตอนเช้ามืดมาส่องข่ายคือพยาน ส่องอินเทอร์เน็ตดู
คนเดียวก็ไปเสด็จไป
ใช่ไหมโอ้ไปเจออีนายปุณณะโอ้โหเป็นยาจกบริโภคขอทานเป็นไททาสใช่ไหม
<laughs> ทุกขตะ เออ
ของเศรษฐีป่ะบอย โอ้ยไอ้พระราชาน่ะพระราชาเห็นพระพุทธเจ้าประทานบาตร ไม่ได้อิจฉานะแต่ขอซื้อใช่ไหมขอ
อ่า อ่า
นี่แบ่งราชสมบัติกับเราเลยจำได้ไหมอาจารย์
อ่าใช่นายทุกขตะ
เอาไป คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งเอา
แล้วหลังคาก็
ใช่ไหมหลังคาสูงขึ้นใช่ไหมอะไรเงี้ยอาจารย์
<laughs> หลังคาเทวดายกหลังคาขึ้น
เฮ้ย โอ้โหอาจารย์มันไม่ธรรมดาแล้วนะอาจารย์เพราะนั้น
นี่แค่
บุญจากวิปัสสนามันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นอาตมาไม่ได้ไปส่วนตัวอาตมาไม่ได้ไปยึดติดมันมีคนที่อย่างที่อาตมาที่ทำงานเนี่ย
ครับ
มีเพราะสิ่งที่อาตมาเป็นอาตมาอะไรเงี้ย คน เขาก็เป็นห่วงเราแหละ แต่อาตมาเขาบอกว่าผมอยู่ได้ด้วยบาตรใบเดียว
อืม
จริง ชีวิตผมอยู่ได้ด้วยบาตรใบเดียว
อืม
วันใดก็ตามที่ญาติโยมไม่ใส่บาตรให้กินผมจะพิจารณาตัวเอง
อืม
ครับ ผมอยู่ได้แค่นั้น
สาธุ
ผมไม่ได้อยู่ได้ด้วยสิ่งที่คนกำลังพูดกำลังเป็นกัน
อืม
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ไปนั้นเพราะแต่ก่อนก็ไม่มีผมก็ยังอยู่ได้
อ่า
ตอนสมัยผมเป็นเณรน้อยมีพวกนี้ที่ไหนอะ
ใช่
ชีวิตหมายถึงชีวิตเรานะ
ครับ
ตอนเราเป็นเณรน้อยเรามีแบบนี้ที่ไหนไม่มี เรายังอยู่มาได้เพราะอะไรเพราะคนใส่บาตรให้เรากิน
อืม
คนที่เราจะต้องกลับไปดูแลคือคนที่ใส่บาตรให้เรากิน ต้องไปแคร์เขา
ครับ
ต้องไป ถ้าช่วยเหลือได้ก็ช่วย ถ้า
อืม
ช่วยทั้ง กำลังเงินกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังใจ อะไรเราก็ช่วย นะครับอันนั้นแหละสิ่งที่เราควรคำนึงถึงมากกว่า จะไปเอาประโยชน์จากชาวบ้านเขาทำไม
ครับ
เพราะชาวบ้านเขาให้ชีวิตเรามาแล้ว
สาธุ
ใช่ไหมอาจารย์
เดชพระคุณต้องเตรียมตัว สวดมนต์ใช่ไหมครับ
น่าจะ แหมปีนี้เขาตั้งให้เป็นประธานพระวิปัสสนาด้วย
เอออย่างนั้น
ก็ประมาณ6 โมง
อันนี้ใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ยังฮะประมาณ6 โมงเย็นครับนี่มันประมาณ 16.30 ก็คือ
อ๋อยังมีเวลา
บ่ายโมงครึ่งบ่าย 4 โมงครึ่ง
ครับ
ก็
ยังมีเวลายังไงก็ได้โอกาสได้คุยกับพระเดชพระคุณจะได้เอาไปซอยออก
ใช่มีเวลา เจริญพรโอ้ได้หลายตอนเลยนะเนี่ย
เพื่อเป็นประโยชน์ เพราะว่าหลายตอนแล้วก็อีกอย่างก็คือผมไม่ได้หวังอย่างที่พระเดชพระคุณพูดนั่นแหละก็คือเราไม่ได้หวังเรตติ้งแต่เราหวังว่าสิ่งที่มีประโยชน์ที่มีสาระ จะได้เข้าไปสู่คนที่เขามีสาระคนที่เขาต้องการสาระ อาจจะคนดูไม่เยอะใน YouTube ของเราหรือในช่องของเราแต่ว่าผมหวังว่าคนที่เขา มีสาระอยู่แล้วก็นำไปต่อสาระได้
มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเขา
คนที่ ขับและขณะเดียวกันผมก็ปฏิบัติตัวเองด้วยเพราะว่าการถ่ายทำก็ตามการได้สนทนาธรรมก็ตามถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมของตัวเองก็อย่างที่พระเดชพระคุณคิดนะครับผมเองก็ถือว่าข้าวถ้วยแกงถ้วยที่เราได้สติได้ปัญญามาเนี่ยก็เพราะ ตาสีตาสาทั้งชาวไร่ชาวนาที่เขาใส่บาตรเขาก็ไม่ได้หวังว่าดร.แสนจะต้องมาทำตรงนี้ให้แต่ด้วยความที่เราได้ปัญญามาก็เพราะข้าวถ้วยแกงถ้วย ก็คือพระพุทธองค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธองค์ทำหน้าที่ก็เหมือนกับเราทำหน้าที่คือส่งต่อให้คนต่อไป
อนุโมทนา
คิดอย่างนี้ถึงได้ทำพระเดชพระคุณเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ช่องใหญ่แล้วเพราะว่าช่องใหญ่มันค่าใช้จ่ายมันสูงก็เลยมองเห็นว่าทุกวันนี้สื่อสารมวลชนมันเข้าไปอยู่ในมือถือหมดแล้วเราก็ใช้กระบวนการนำเสนอไปในลักษณะอย่างนี้ โดยการมาสนทนาก็ตามมาพูดคุยก็ตามมาได้ ความรู้จากพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปเท่าที่มีโอกาส เท่าที่เหตุปัจจัยจะพาไปได้ ก็เลยมากราบนมัสการสนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงที่พระเดชพระคุณได้ให้องค์ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์
เจริญพร สาธุ
แล้วก็ได้มั่นใจว่าที่ทำแบบนี้ไม่ใช่มีผมคนเดียว พระเดชพระคุณก็ทำอยู่ แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่เพราะเราคนเดียวหรือไม่ได้อยู่เพราะใครคนเดียวคนที่เขา อาจจะรู้ผิดก็เรื่องของเขาคนที่เขาอาจจะรู้ยังไม่ถูกก็เป็นเรื่องของเขา
ถูก
แต่เรื่องของเราก็คือเราต้องรู้ถูก
ใช่
แล้วเราก็ต้องนำเสนอเท่าที่เราทำได้ให้ถูก
ถูกต้อง
เพื่อจรรโลงรักษาสิ่งที่ถูกเอาไว้
ใช่
ก็ได้กราบเรียนสัมภาษณ์พูดคุยกับพระเดชพระคุณวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างสูงก็ฝากพระเดชพระคุณได้ให้พรในช่วงท้าย แล้วก็ให้ ทบทวนกิจกรรมนิดหนึ่งว่าในแต่ละวันตอนนี้ จะทำอะไรจนถึงวันที่เท่าไหร่เผื่อนำไปฝากกับญาติโยมท่านสาธุชนเผื่อคนใดที่มีความพร้อมอาจจะมีรถส่วนตัวหรืออาจจะอยากมาใส่บาตรที่นี่ก็จะได้มาได้ครับนิมนต์พระเดชพระคุณ
เอาเรื่องแรกก่อนอาจารย์
ครับผม
เรื่องกิจกรรม
ครับผม
ส่วนเรื่องที่สองนี่ก็เดี๋ยวจะอวยพรญาติโยมนะตามนั้นแล้วกัน ในเรื่องของกิจกรรมนะฮะในช่วงนี้ คณะมนุษยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้นำนิสิตจำนวน261 รูปนะฮะมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่สวนเวฬุวันหรือว่าสวนไผ่ที่พุทธมณฑลตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 27 นะฮะ เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมประจำวันเลยก็คือในช่วงเช้า เช้ามืด ตี 4:30 ก็สวดมนต์ทำวัด แล้วก็ต่อด้วยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธิ แล้วก็พอเสร็จแล้ว ในช่วงเช้าเลยประมาณ 6 โมงกว่าๆนิดหน่อยเราก็จะพานิสิตเดินจงกรมสูดอากาศรอบๆพุทธมณฑล รีแลกซ์ เสร็จแล้วก็มา รับภัตตาหารเช้าพอฉันภัตตาหารเช้าเสร็จประมาณสัก 8:30 เราก็กลับมาสู่ศาลาแปดเหลี่ยมเพื่อปฏิบัติธรรม ตามโปรแกรมของเรานะตามตารางของเราไว้แล้วในช่วง 10:30 นะ 10:30 ก็จะมีการรับบาตรฉันอาหารในบาตร นะ แล้วก็ญาติโยมท่านใดมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพ จะร่วมทำบุญ รวบรวมกันมาที่อาตมาบอกชักชวนญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพคนละนิดคนละหน่อยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีเงินเยอะนะครับ คุณมี100 200 500คุณก็ซื้อ น้ำปานะซื้อปลาท่องโกมาถวายพระก็ได้อย่างนี้ตัวอย่างนะฮะก็นั่นก็เป็นบุญแล้ว แค่นั้นเองโยมเพราะนั้นมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในตอนเช้า แล้วก็ ตอนเพลประมาณ 10:30 เราก็จะมีการรับบาตรเพราะมาตอนนั้นก็ได้เอามาสมทบร่วมกับอาหารที่เรามีก็ได้บุญเหมือนกัน นะคุณโยมแล้วก็มีน้ำปานะช่วง 6 โมงเย็น ในช่วงบ่ายภาคบ่ายมีภาคปฏิบัติเต็มๆตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงเย็นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ญาติโยมได้มาร่วมทำบุญเอาไม่ต้องเป็นปัจจัยก็ได้เอาของมาเลยน้ำปานะมาเลยแล้วแต่ท่านก็มาแจ้งความประสงค์เอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ กิจกรรมนี้จะมีเรื่อยตอนกลางคืนภาคกลางคืนก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมฟังธรรม ไปจนทั้ง 3 ทุ่มก็กิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้ หลังจากนี้ก็จะ ปฏิบัติเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่ 27 ซึ่งเป็นวันปิดโครงการนะครับก็ประมาณนี้ คร่าวๆเพราะนั้นญาติโยมท่านใดสนใจนะครับที่จะร่วมบุญร่วมกุศล ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะอยู่ที่พุทธมณฑลนครปฐมนี่อำเภอพุทธมณฑลก็เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ส่วนเรื่องอำนวยพร <coughs> อาตมาภาพ พระศรีสิทธิมุนีคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ก็ พรใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ทำเจริญพรญาติโยมเพราะฉะนั้น เราจงกระทำตามพรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานให้เราแล้วคือทานศีลภาวนาโดยเฉพาะยิ่ง ศีลกับภาวนา เราทำบุญเก่งให้ทานอะไรเยอะ แต่เรามักจะไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับศีลแล้วก็ภาวนาทั้งที่ศีลกับภาวนาเป็นยานพาหนะยานใหญ่ที่พาเราข้ามภพข้ามชาติได้ เชื่อเถอะโยมวิปัสสนาเปลี่ยนชีวิตเหมือนครั้งหนึ่งที่วิปัสสนาเปลี่ยนชีวิตเจ้าชายสิทธัตถะกลายเป็นพระพุทธเจ้าได้ ให้คิดแค่นี้ เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นมหาบุรุษของโลกได้ เพราะนั้นวิปัสสนามันเปลี่ยนชีวิตท่านทั้งหลายจริงๆถ้า ท่านตั้งปณิธานอธิษฐานใจแน่วแน่เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านจะเป็น มหาบุรุษของโลก แน่นอนท่านอย่างน้อยที่สุดท่านจะเป็น ชีวิตของท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆจะมาหาเราเพราะเราได้นำเอาสิ่งที่พระเจ้าสอนไปประพฤติปฏิบัตินำเอาสิ่งนั้นมาเป็นมงคล คือเหตุแห่งความเจริญเอามาส่วนที่กายมาส่วนที่วาจาส่วนที่ใจของเรา แค่นี้ ตัวทั้งเนื้อทั้งตัวของเราก็เป็นมงคลแล้วแค่นี้ตัวทั้งตัวของเราก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ไม่ต้องไปปลุกเสกที่ไหนแล้วเพราะเราปลุกเสกชีวิตของเราด้วย ทานด้วยศีลด้วยภาวนาเจริญพร
สาธุ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณอย่างสูงครับ ที่ได้ให้องค์ความรู้แล้วก็ได้รับรู้ในส่วนของกิจกรรม ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมต่างๆช่วงใส่บาตรแล้วก็ช่วงฟังธรรมเนี่ยถ้ามีญาติโยมที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยได้ไหมครับพระเดชพระคุณ
ด้วยความยินดีเป็นบุญของโยมเอง
อ๋อครับ
พระเจ้าสอนธรรมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง กาเลนะธรรมัสสวนัง
สาธุ ครับ
โยมฟังธรรม อาตมาก็ ส่วนหนึ่งมาถึงวันนี้ได้ เพราะเราฟังสิ่งดีๆจากครูบาอาจารย์
ครับ
เฮ้ยฟังแล้วมันโดนอ่ะมันใช่อ่ะลองทำดูซิ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเป็นมงคลมากอาจารย์
ครับเพื่อจะได้นำเอากิจกรรมเหล่านี้ไปฝากกับด้านสาธุชนที่มีโอกาสได้รับชม
ด้วยความยินดี ถ้าสนใจจะฟังธรรมจริงๆนะคุณโยมแล้วตัวเป็นๆเลยนะ
ครับ
วันที่ 24 ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มตรง
24 1 ทุ่มตรง
ครับ
ที่ศาลาแปดเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ ทายว่าใคร
อ๋อ
หลวงพ่อพระพรหมบัณฑิต
โอ้ท่านเจ้าคุณพรหมบัณฑิตท่านมาเทศเองเลยเหรอครับ
ใช่ อดีตอธิการบดีเรา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็น เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสเป็นกรรมการมหาเถร
ครับ ครับ
หลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตของเรานี่แหละ
โอ้วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับทุ่มหนึ่ง
ท่านเมตตาใช่ครับ ใช่ ครับท่านเมตตามาเลย
โอ้สาธุ
เพราะนั้นก็เป็นบุญหูของเรา
ครับ
เป็นบุญใจของเราโอ้โหเราจะได้ ฟังสิ่งดีๆจากครูบาอาจารย์แล้วเป็นอย่างเงี้ยไปทุกวันอย่างวันนี้วันพรุ่งนี้ก็มีหลวงพ่อเจ้าวาดวัดชิโนรสพระราชปัญญารังสีท่านเมตตา
อ๋อ ครับ
เราจะพยายามหาสิ่งต่างๆมาให้นิสิตของเรา
อืม
บางทีเนี่ยการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรมเนี่ยแค่ฟังก็บรรลุได้นะอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมฟังธรรมก็บรรลุนะ
ครับปัญจวัคคีย์ก็เพราะฟังนี่แหละ
ใช่ไหมอาจารย์เพราะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าคนที่มา
ครับ
บรรยายให้เราเนี่ยมันจะไปโดนใจใครบ้าง
ครับ
ก็อาจจะได้อะไร แล้วไม่ได้มาบางทีก็มาสอนด้วยบางท่านนะอย่างหลวงพ่อพระราชปัญญารังสีเนี่ย อาจจะมีการสอนแนะนำกรรมฐานบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็พยายามจะหาครูบาอาจารย์ที่เขาเป็นสายเนี่ย แต่ให้มันหลากหลาย
ครับ
คำว่าหลากหลายมันก็คือเหมือนอาหาร
ครับ
มันอาหารเนี่ยไปกินสมมติไปกินโอ้ต้มยำกุ้งทุกวันทุกวันจานเบื่อไหม
ครับมันก็เป็นไปไม่ได้
เพราะนั้นมันต้องหลากหลายมีต้มยำกุ้งบ้างส้มตำบ้างข้าวเหนียวบ้างมีน้ำตกบ้างใช่ไหม
ต้องเปลี่ยน น้ำพริกปลาร้าบ้าง
มีน้ำพริกปลาร้ามีให้มันหลากหลาย
ครับ
พอหลากหลายไอ้คนกินน่ะได้ประโยชน์
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ถูกจริตของแต่ละคน
ถูกจริต แล้วแต่เลยเพราะนั้นเมื่อคนแสดงธรรมหลากหลายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนฟังได้กินอาหารหลายอย่าง
ครับ ครับ
นึกออกไหมอาจารย์
ใช่
เพราะนั้นอันนี้อาตมาก็มองว่ามันเป็นประโยชน์ซึ่งพูดตรงๆอาตมายังไม่เห็นที่มจรเราทำคณะมนุษย์เรานะทำเป็นปีแรกด้วย
อื ม ครับ โอ้สาธุ
ที่ทำ เพราะนั้นเป็นเรื่องดีอาจารย์
ครับผมงั้นก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ให้โอกาสได้
เจริญพรสาธุ
กราบสนทนาธรรมในวันนี้ครับ
สาธุ อนุโมทนาบุญนะอาจารย์นะสะพานบุญสะพานบุญ
สาธุ สาธุครับผม
ไม่ขนาดนั้น
เขาจะเจอตาน้ำแล้ว
ไม่ขนาดนั้น
<laughs> เจอตาน้ำแล้วก็ตอนนี้ก็ไปได้ตลอดนะ ผมก็ อาจจะสมาธิไม่ค่อยได้แต่ว่าใช้ตัวงานนี่แหละเป็นตัวนำวิปัสสนาเพราะว่าแยกแยะเอา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เข้าฌานได้อย่างเดียวก่อน
วิปัสสนามันสอนให้เข้าใจโลกอาจารย์
<laughs>
มันเข้าใจโลกเข้าใจคนเข้าใจทุกอย่าง เห็นหน้าคนเขาพูดทั้งที่เขาพูดไม่ดีกับเราเนี่ยหรืออะไรต่างๆนะเราก็ยิ้มแล้ว
อืม อืม
วิปัสสนามันให้เรายิ้ม
อืม
เราก็ยิ้มยิ้ม <laughs> เราก็เข้าใจเขาว่าอาจารย์อะไรเงี้ยเราก็ แล้วแต่เลยอะไรเงี้ย
<laughs>
เพราะงั้นอาจารย์มันเมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อนคิดแบบนี้ไม่เป็น
อืม
เพราะว่า มึงว่ากูใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละส่วนใหญ่
ใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่คนส่วนใหญ่ตอนเนี้ยคือไอ้ดีๆมีแต่ไม่เอา
ครับ
เดี๋ยวคนประท้วงตรงนั้นตรงนี้อะไรก็เอาแต่นั้นว่าถือเป็นอารมณ์หมด
ประมาณนั้น
คนมันเป็นอย่างนั้นซะเยอะนะอาจารย์
ใช่
แล้วก็ ลักษณะของยิ่งประเภทแบบโมหะนะยิ่งไปใหญ่เลย
ใช่
อย่างมันหลอกกัน
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคามติดตามไปในทุกแห่งเกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง